โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหน่อยคุณหมอ ไม่รู้ผมเป็นอะไร กลุ้มใจกำลังจะตายรอมรอ ตอนบ่ายนั้นผมไปกินหมูย่อ ไม่พอเลยกินก๋วยเตี๋ยวกินได้เดียวเดียวก็หายหดหมดเลย ยิ่งมีอันเดียวก็หายหดหมดเลย คุณหมอครับช่วยตรวจผมก่อนนะครับเร็วๆด้วยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันก็ต้องตรวจกันตามคิวสิครับ
ผมขอลัดคิวนะครับคุณหมอครับดูสิอาการของผมมันหนักมากด้วยนะครับหมอดูนี่สิครับ
ไหนเอ๊ะไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเนี่ย
อ้าวก็เพราะมันไม่เห็นนี่ครับถึงได้มาหาคุณหมอเนี่ยครับ
โอ้ไอ้โรคแบบนี้เองเหรอรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยว
โธ่ โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหน่อยได้ไหม ให้หมอช่วยเวทนาค่ายาจะคิดเท่าไร ผมให้ ขาดมันแล้วผมจะอยู่ทำไม อยู่ไปก็มีปัญหาของมีราคามาหายหดหมดเลย ห่วงบ้านดวงตามาหายหดหมดเลย
นี่คุณมั่นใจหรือเปล่าเหรอฮะว่าคุณไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดนะฮะ
ผมสาบานได้ครับว่ามันเพิ่งเป็นเมื่อตะกี้นี้นะครับคุณหมอครับ
มันจะเกี่ยวกับอากาศหนาวหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกครับเมื่อวานนี้หนาวกว่านี้มันก็ยังไม่เป็นนะครับ
มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะเอาละหมอจะฉีดยาให้แล้วก็จะให้ยาไปกินเดี๋ยวก็หาย
แม่นับว่าเป็นบุญคุณอย่างมโหฬารเลยครับ
โชคดีนะ
โรคจู่กำลังลุกลามแถวมหาสารคามหนองคายอุดรขอนแก่น ร้านหมอเลยเต็มไปหมดล้วนแต่พวกสวรรค์หดมาอุดหนุนเนืองแน่น ผมจึงบอกแฟนๆรู้ตัวรีบแจ้นไปพึ่งพาหาหมอคืนมัวรีรอสวรรค์หดหมดเลย คืนมัวรีรอของดีจะหดหมดเลย ผมจึงขอเตือนทุกๆท่านด้วยความเป็นห่วง เวลาจะกินอะไรก็ขอให้ระมัดระวังหน่อย ทางที่ดีในระยะ 2-3 เดือนนี้ไม่ควรจะกินอะไรเลย และก็อย่าลืมพกไม้บรรทัดติดตัวเป็นประจำด้วยนะครับ เพื่อจะได้วัดทดสอบของตัวเองอยู่เรื่อยๆ ถ้าผิดปกติเมื่อไหร่ก็จะได้ไปหาหมอได้ทันท่วงที โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยอีกสักครั้ง โรคร้ายหวนมาวกวน เหลือทนจึงได้วิ่งมาตาตั้ง ผมเกลียดไอ้โรคแบบนี้เสียจัง น่าชังติดตามไม่หายสาบแล้วจนตายขออย่าได้เป็นอีกเลย โรคหดโรคหายขออย่าได้เจออีกเลย คุณหมอครับ
เอ้าเป็นอะไรล่ะฮะ
หมอครับ
อ๋อคงจะเป็นโรคหดอีกละสิฮะ
ช่วยด้วยครับ
มันเป็นอะไรโรคหืยเหรอ
ไม่ใช่โรคหืยนะครับ
อ้าวแล้วมันเป็นยังไงนี่หมอจะปวดหัวแล้วนะฮะ
ไม่ใช่โรคหดนะครับ
แล้วโรคอะไรล่ะฮะ
มันเป็นโรคยืดไม่ยอมหยุดครับคุณหมอช่วยหน่อย
โอ้โหแหมไอ้โรคยืดไม่ยอมหยุดนี่ผมชักหมดปัญญาซะแล้วนะเนี่ยฮะ โอ้โหไม่ไหวละ